PREDATOR เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์อสูรกายที่อายุอานาพอๆกับเอเลี่ยนเลยครับ ซึ่งมีภาพยนตร์ให้เราได้ดูมาอยู่เรื่อยๆครับ โดยรอบนี้ครับจะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ เก้า ของแฟรนไชส์นั่นก็คือ Predator Badlands หรือ Predator แดนเถื่อน ที่รอบนี้ครับมาในรูปแบบของภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยไซไฟเต็มพิกัด ภายใต้การกำกับของแดนทรัตเทนเบิร์กจาก เท็น Cloverfield Lane แล้วก็เป็นเรื่องที่ สาม ของแฟรนไชส์ PREDATOR ครับ หลังจาก Prey และ Killer for Killers ที่แดนทรัตเทนเบิร์กกำกับครับ กับเรื่องราวของเด็ก PREDATOR วัยหนุ่มนอกคอกที่ออกล่าในดาวที่สุดแสนจะอันตรายเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อเผ่าพันธุ์ ร่วมกับหุ่น droid ที่ขาดครึ่งอย่างเทียจากเวแลนยูทานิ ใช่ครับ มันมาจากในแฟรนไชส์เอเลียนซึ่งก็เหมือนเป็นการ collabo กันร่วมจักรวาลกันปลายๆ ที่มาดาวดวงนี้ด้วยจุดประสงค์บางอย่างครับ ซึ่งสองสิ่งมีชีวิตนี้ต้องออกผจญภัยและหาทางรอดจากดาวนี้ไปด้วยกัน หนังนำแสดงโดยนุ้งแอลแฟนนิงครับ จากน้อง Tomorrow ใน Death Stranding สอง on the Beach น่ารักมากครับ เรื่องนี้ผมผมเล่นแล้วผมชอบเขามาก น่ารักโคตร ร่วมด้วย Demetrius Coloma Tanki อ่านผิดบอกได้นะครับ อ่านผิดบอกได้ ในบทเด็ก PREDATOR นอกคอก ประสบการณ์แรกที่ผมได้ดู PREDATOR ครั้งแรก ถ้าไม่นับ เอ วี พี นะ ก็เป็น Predators ครับ ของที่ Adrien Brody เล่นนะครับ เรื่องนั้นแหละครับ นั่นแหละคือเรื่องแรกที่ผมได้ดู ถ้าเป็นหนังแฟรนไชส์ PREDATOR เดี่ยวๆเลยอะก็หลังจากนั้นก็ตามมาเรื่อยๆครับ ทั้ง The PREDATOR ที่ Shane Black กำกับ แล้วก็ Prey ส่วน Killers for Killers นี่ยังไม่ได้ดูเลย ข้ามมาที่ BADLANDS เลยอืมก็ผมก็ตามข่าวเรื่อยๆครับ กับภาคต่อของ Prey ซึ่งผมผมชอบ Prey มาก ผมชอบ Prey มาก เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็น PREDATOR ที่ควรจะเป็น เออมันเป็น PREDATOR ที่ควรจะเป็นอย่างนั้นอะถูกแล้ว อะไรอย่างนี้ผมก็ตามข่าวกับภาคต่อมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ได้ชื่อต่อชื่อภาคนี้ก็คือ BADLANDS เราก็ได้นักแสดงมาก็คือเป็น Elle Fanning ครับ ที่มารับบทนำเอยจะเล่นมากกันหนึ่งบทเอยอะไรอย่างเงี้ยก็ตามข่าวมาเรื่อยๆครับ จนตัวอย่างมาครับ ก็สร้างเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับ ผมคิดว่า Elle Fanning จะเป็นบทนำอะไรอย่างนี้ ซึ่งแท้จริงก็คือเรื่องนี้เป็น PREDATOR ครับที่เป็นบทนำเย้าจาเนาะต้องเรียกว่าเย้าจาเย้าจารอบนี้เป็นบทนำเรื่องนี้ครับ ซึ่งภาคก่อนก่อนมันจะเป็นบทตัวร้ายอ่ะ มันจะเป็นบทตัวร้ายที่ออกมาไล่ล่ามนุษย์ อะไรอย่างนี้ ภาคนี้เป็นพระเอกเลยเต็มตัว ก่อนหน้านี้ช่วงรอบสื่ออะไรพวกนี้คนเทกระจะเทกระจ่าเสียงเดียวกันเลยว่า เทใจหรือเรียกว่าเทใจ <laughs> เทกระจาเหี้ยอะไรเทกระใจเทกระใจ เทใจเป็นเสียงเดียวกันว่า หนังมันเหี้ยๆเลยครับเออที่เขาพูดกันนะอะไรอย่างงี้ซึ่งผมก็รู้สึกว่าอ่ะใจชื้น ผมเชื่อมือผู้กำกับอยู่แล้วผมผมชอบ Ten Cloverfield Lane มากผมชอบ Prey มากอะไรอย่างงี้ผมก็รู้สึกว่าผมค่อนข้างเชื่อใจเขาได้ ดูจากคะแนนวิจารณ์ด้วย อืมก็เลยรู้สึกว่าเชื่อใจได้จนมาได้ดูครับก็เลยบอกเลยว่าไอ้เหี้ยหนังมันสัสๆสมใจชิบหาย บอกเลยว่าเรื่องนี้แม่ง ซัดกันทั้งเรื่องอะคุณ โคตรป๊อปคอร์นโคตรเบียวโคตร entertain โคตรโชเนน <laughs> ก็ บอกพูดไม่ถูกกับแม่งคือแบบมันมันจริงๆคือแบบเราหวังให้ว่ามันอ่ะมันก็สนุกแต่คือรอบนี้คือ มันน่าจะเป็นไม่กี่เรื่องในปีนี้ที่ผมรู้สึกว่า ฉากแอคชั่นแม่งมันมากอะ ทั้งมันทั้งโม้ทั้งเบียวโคตรดีชอบมาก ชอบผมผมชอบมากๆก็สมมุติอ่ะสำหรับถ้าใครจะดูภาคนี้เป็นภาคแรกนะครับก็ มันเป็นภาคที่รู้สึกว่ามัน มันไม่มีมันไม่มีเชื่อมโยงมันไม่มีอะไรเลยเว้ย คือถ้ามาดูขาจรมาดูเรื่องภาคมาเป็นเรื่องแรกแล้วอยากจะดูเรื่องอื่น ต่อ เรื่องนี้ดูได้ครับเรื่องนี้ดูได้เพราะมันไม่ได้เชื่อมอะไรขนาดนั้นน่ะต่อให้เป็นแบบ เทียเป็นตัวละครจากเวแลนยูทานิที่เป็นจักรวาลเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้แต่พูดตามตรงว่า โอ้แม่งไม่เชื่อมมิเฮียอะไรเลยด้วย เอามาแค่นั้นนะ ที่เราเห็นแล้วแค่นั้น คือมันก็เลยรู้สึกว่าผมก็เลยบอกว่า ดูได้ครับใครที่เป็นขาจอหรืออยากจะดูเรื่อง Predator เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ดูได้ครับแต่ จะปรับตัวสักหน่อยถ้าจะดูภาค ก่อนหน้าเป็นภาคต่อไปอ่ะเพราะว่าภาคต่อไปก่อนหน้าเนี่ย คือมันจะเป็นแบบว่า คือมันคือผู้ล่า Predator เป็นผู้ล่ามันจะเป็นมันจะเป็นตัวร้ายอ่ะครับคุณ พระเอกมันจะเป็นมนุษย์ที่แบบรู้สึกว่าจะต้องหาทางจัดการกับไอ้เฮียนี่ อืมซึ่งมันจะต่างจากภาคนี้ที่เป็นตัวหลักในต้องฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันทรหดฝ่าฟันอสุรกายอะไรอย่างนี้มันจะต่างกันแต่ถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้ครับแค่ปรับอารมณ์สักนิดนึง ส่วนอีกเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผม ทึ่งมากชื่นชอบมากๆก็คือเป็นส่วนตัวครับก็คือ พระเอกครับ คือแรกๆอ่ะผมคิดว่าตัวละครมันจะดูแบบไม่มีอะไรอ่ะคุณมันคือแบบมันแค่ออกดีไซน์มา Predator วัยหนุ่มอะไรอย่างงี้มีนอกคอกอะไรอย่างงี้ ก็ดูเฉยๆไม่ได้ดูเท่อะไรจนมาเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรแชท โคตรแฉดโคตรโชเนนไหนสัตว์ โอ้โหแม่งคือ พูดตามตรงว่าผมไม่ได้เห็นตัวละครที่แบบ ตัวละครโคตรชายอะตัวละครแฉดๆขนาดนี้มานานมากยุคทุกวันนี้ครับคือหนังหรือสื่ออะไรพวกนี้บางทีมันมีเรื่องอ่าเรื่องความหลากหลายเรื่องตัวละครหญิงหรืออะไรอย่างนี้อ่าเรื่องพวก male fantasy อะไรอย่างนี้จะ จะค่อนข้างน้อย มันจะไม่เยอะเท่าเมื่อก่อน เรื่องนี้แม่งคือ มาจากไหนวะ แม่งคือหนังแม่งโคตรชายโคตรแชทโคตรแบบ มึงดูแล้วความชูชันความเป็นชายมึงมันจะชูชันขึ้นมาครับ ดูแล้วหำใหญ่อะ ไอ้เหี้ยเป็นหนังที่แบบ โอ้โหแม่งโคตรเก่งโคตรเท่โคตร aura farming ไอ้เหี้ย ผมเลยแบบโอ้โหแม่ง ไม่ได้ดูหนังอย่างนี้มานานเหมือนกันนะเว้ยมันเลยชอบเป็นกรณีพิเศษ อืมมันเลยชอบจุดนี้ชอบกรณีพิเศษเลยอะแบบโอ้โหแม่งอย่างมัน โคตรเท่ เท่ไปไหนวะ aura farming ไปไหนวะไอ้สัตว์ <laughs> นั่นแหละครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเป็นกรณีพิเศษ ก็ สำหรับ ใครที่จะดูช่วงนี้ไม่มีอะไรดูก็ผมพูดเลยว่าจัดเลยครับเรื่องนี้แนะนำให้ดูจริงๆ มาในส่วนของข้อดีเลยครับใหญ่ๆของเรื่องนี้เลยก็คือซีนแอคชั่นครับ เรื่องนี้คืออย่างที่บอกกันไปข้างต้นคือมาในรูปแบบของแอคชั่นเต็มรูปแบบเลย อ่ะคุณอาจจะสงสัยว่าคนที่เคยดู Predator แล้วอาจจะสงสัยว่าแล้วที่ผ่านมาไม่แอคชั่นเหรอวะ ใช่กูก็งงเหมือนกันว่าที่ผ่านมามันไม่แอคชั่นเหรอวะ <laughs> คือ อ่าสื่อต่างประเทศอ่ะเขาบอกว่า รอบเนี้ยจะเป็นแอคชั่นเต็มตัวเลยอะไรอย่างงี้ซึ่ง แรกๆผมก็งงไว้ว่า อ้าวไอ้เหี้ยอะไรที่ผ่านมาไม่แอคชั่นเหรอวะโอ้โหยิงกันตับแลบหรืออะไรอย่างงี้ไม่แอคชั่นเหรอวะ ก็เอาเท่าที่เข้าใจนะอันนี้เอาเท่าที่เข้าใจก็คือ ก่อนหน้าเนี้ยไอ้ภาคที่มันผ่านมามันจะมีความมันจะมีความเป็น thriller horror อยู่บ้างเออคือแบบว่า ไอ้เหี้ยนี่เป็นใครมันคือตัวอะไร มันไม่มีที่มาไม่มีอะไรเลย พวกพระเอกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่ามันมีความลึกลับอยู่บ้างอะไรบ้าง เออแต่รอบนี้คือ แอคชั่นเลยครับแอคชั่นเต็มตัวอะไรอย่างนี้นั่นแหละครับเรื่องนี้ฉากแอคชั่นผมพูดเลยว่าแม่งโคตรการ์ตูนเลย ไอ้เหี้ยเนื้อเรื่องก็การ์ตูน เนื้อเรื่องก็การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน โคตรเบียวเลยอะเออแต่ พูดพูดเลยครับว่า ไอ้ความการ์ตูนของเนี่ยแหละครับโอ้โหแม่งอย่างมัน สนุกสะใจชิบหายแบบ ภาคก่อนๆแม่งคือมันเป็นแอคชั่นแบบว่า หาทางวิธีจัดการอันนี้คือ ใส่เลยอะ ซัดกันซัดกันอย่างเดียวอะครับผมบอกเลยโอ้โหมันสัตว์ ด้วยความที่ว่าภาคนี้คู่ต่อสู้มันเป็นพวกแบบสัตว์ประหลาดอสุรกายด้วยมั้งเพราะภาคมันก่อนเป็นมนุษย์อะเนาะ มันเลยรู้สึกว่าสนุกสู้กันสนุกขึ้น อืมสู้กันสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยคือแบบพระเอกมันได้ใช้ประสบการณ์มากขึ้นไม่ได้แบบว่ากูมากูเก่งอะ คือมันก็เก่งแหละครับแต่แบบคือมันต้องใช้ประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยในการเอาตัวรอดมันเลยรู้สึกว่าเออ ได้ลุ้นตาม อะไรอย่างเงี้ยได้เห็นประสบความเก่งของพระเอกมากขึ้น ส่วนสัตว์ประหลาดก็โหดเหมือนกันมันเลยรู้สึกว่าแอคชั่นมันไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไปดูสนุก นั่นแหละครับ อีกเรื่องนึงก็คือเคมีตัวละครครับที่บอกเลยว่าเข้ากันเข้ากันมากครับ แรกๆที่ผมคิดอะคือรู้สึกว่าตัวละครเทีย มันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่า ขยันแซมครับพูดมากชิบหายเลย พูดมากแบบพูดมากพูดมากแต่ พูดตามตรงว่าไอ้ความพูดมากของแม่งอะแม่งไม่น่ารำคาญ แปลก เรื่องอื่น แม่งคือบางทีแม่งพูดมากน่ารำคาญอันเนี้ยเกิดจากปัจจัยอะไรวะคือผมผมไม่ได้จบฟิล์มเรียนฟิล์มอะไรคือเลยรู้สึกตั้งคำถามว่า เออบางเรื่องแม่งคือรู้สึกแบบไอ้เหี้ยนางเอกไอ้ตัวละครช่างจอไอ้ชิบหายน่ารำคาญสัตว์ บางเรื่อง ไม่น่ารำคาญเช่นเรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยถามว่ามันก็มันก็ขยันพูดไอ้เหี้ยพูดพูดชิบหายเลยแต่แบบ ไม่น่ารำคาญ อืมมันปรากฏที่ว่ามันไม่น่ารำคาญเลยครับ หนำซ้ำมันเป็นตัวช่วยที่ดีของพระเอกด้วยซ้ำอ่ะเลยรู้สึกว่าเออ ด้วยความที่ว่าพระเอกมันไม่พูดด้วยมั้ง พระเอกเรื่องนี้แทบไม่ค่อยพูดเลยครับ อืมมันรู้สึกว่าคิดว่าน่าจะเป็นการแบ่ง airtime กันได้นะเออไม่ใช่แบบ อีกคนมันพูดอยู่แล้วอย่างเงี้ย และไอ้เหี้ยนี่พูดมากอีกโอ้ตายห่าแต่เรื่องนี้ไม่ เรื่องนี้ไม่เลยมันน่าจะแบ่งเป็นการแบ่ง airtime ที่ดีแหละไปเลยรู้สึกว่า เทียเป็นตัวละครที่พูดมากแต่แม่งไม่น่ารำคาญเลย รู้จังหวะมีจังหวะที่ดีอะครับ อะไรอย่างนั้นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีเลยก็คือจุดยืนของหนังเรื่องนี้ครับ คือมันเป็นหนังแอคชั่นใช่ก็พูดกันตามตรงว่ามันหนังแม่งแทบไม่มีอะไรเลยเอาจริงๆน้อย น้อยมากหนังแทบไม่มีอะไรเลย คือมันย่อยง่ายอะครับแต่มันไม่ได้ปล่อยสมองดูอะมันไม่ใช่หนังที่แบบปล่อยสมองดู แต่มันก็ไม่รู้สึกว่า ต้องจดจ่อก่อนดูต้องจดจ่อดูอะ เออคือแบบ enjoy ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ว่ามันหนักสมองหรือแบบวนไปทางอื่นนะครับมันไม่ได้แบบเป็นหนังที่เป็นแนวอื่นเลยเป็นแบบว่าอยากจะมีปรัชญาอยากจะมีนู่นมีนี่มีนั่นมีนู่น หนังคือมุ่งแอคชั่นคือมุ่งแอคชั่นเลยไม่ต้องคิดอะไร อืมดูเป็น หนังมีตัวตนของมันดีอะครับอืม หนังมีตัวตนของมันดีว่าหนังต้องการอะไร หนังเรื่องนี้ต้องการจะทำอะไร อืมข้อดีจะมีประมาณนี้ครับ ส่วนข้อติของหนังเรื่องนี้ก็คือผมพูดว่า ก็เป็นจุดยืนของหนังเรื่องนี้ครับ ใช่อยู่ครับที่ว่ามันเป็นหนังดูเอามันไม่ต้องคิดอะไรมาก อืมแต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องหรือบทที่สุดยอดหาเหวอะไร มันเลยแบบว่า ดูไม่ได้อะไรมากบทมันเลยแบบเรื่องบทเรื่องอะไรเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้อะไรมากก็ถือว่า เป็นข้าวเกงแบบธรรมดาอะไรอย่างนี้ แต่ก็พูดกันตามตรงครับว่า คือกูมาดูเอาสนุกอะครับ มึงมาจุดนี้กูมาดูสนุกดูเอามันนะครับมึงจะหวังเหี้ยอะไร กูไม่หวังอะไรทั้งนั้นแล้วอะคือแบบตอนดูนี่พูดตามตรงว่าไม่หวังอะไรขอแค่ว่า สนุกไปจนจบอย่างนี้ก็พอซึ่งมันก็ทำได้ผมทำกับผมได้จริง แม่งสนุกชิบหาย อืม ก็พูดตามตรงว่าถ้ามองข้ามจุดนี้ไปได้ผมพูดเลยว่า สนุกครับเป็นหนังที่แม่งไม่มีข้อติเลยอะก็คือ ผมใส่มาเป็นพิธี <laughs> ก็คือว่าเออมันให้มันมีข้อติบ้างแค่นั้นแหละเอาจริงๆก็ถ้าพูดกันตามตรงว่าผมปล่อยผ่านได้เลยครับ ผมปล่อยผ่านได้เลยครับคือเป็นหนังที่แบบ สิบ สิบไหม ไม่ครับแต่ว่าถามว่าข้อติมันมีไหมก็ไม่มันเป็นหนังที่ไม่สมบูรณ์แบบไม่มีข้อติ ไม่มีข้อติแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นแต่สนุกโคตรถูกใจเหี้ยๆ <laughs> นั่นแหละ และสำหรับ Predator Badlands ภาพยนตร์เรื่องที่เก้าของแฟรนไชส์ Predator กับงานกำกับเรื่องใหม่ของแดน ทรัตเทนเบิร์กนำแสดงโดยเอลแฟนนิงและดิมิทรีส โคโลมานทันจิ ผมให้โดยรวมว่าด้วยความที่เป็นหนังที่มาถูกที่ถูกทาง รวมถึงความสนุกดุเดือดที่ใส่มาสุดและไม่มีพัก ส่งผลให้ Predator Badlands คือหนัง Predator ที่ดีที่สุดในตอนนี้ และผมก็จะหวังว่า มันจะมีภาคต่อและจะอัปเกรดมันขึ้นไปอีกครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับ Predator Badlands ผมพูดตามตรงว่าอยากให้ดูนะอยากให้ดูกันมากๆมันเป็นหนังที่เชียร์เชียร์ให้ดูเลยอะแบบแบบ หนังเหี้ยสนุกชิบหายอะ <laughs> โอ้โหแม่งเป็นหนังที่แบบ โอ้ อะดรีนาลีนพุ่ง เลยแบบว่าผมแนะนำว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรดูก็แบบว่าเออปลายปีทั้งทีอ่ะ อันก็จะมีก็คือ อ่าอาทิตย์หน้าอะไรนะ Running Man หรือแบบว่า ปลายเดือนคือ Zootopia สองหรือแบบว่า อ่า Keeper อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรดูผมว่าอยากหาอะไรสนุกอะไรสนุกสนุกดูก็ Predator Badlands ครับ อยากหาอะไรสนุกสนุกดูก็แนะนำแนะนำจริงๆ เป็นอะไรที่พูดเลยว่า มึงไม่รู้เหี้ยอะไรก็ไปดูได้อะ ก็สำหรับวิดีโอนี้มีประมาณนี้ครับสำหรับ Predator Badlands ก็ อยากให้ไปดูกันนั่นแหละครับก็ วันนี้ก็ยังฉายอยู่ยังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ ครับแล้วก็ระบบ IMAX ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ